สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตุขู่สู่กวนเด้อพ่อกันเก่าเดิมพี่น้องบรรยากาศตอนแรงๆเนาะ เมื่อนี้กะ บ่ค่อยเย็นบันไดเนาะมื้อนี้เนาะบ่ค่อยหนาวบันไดนะ พออยู่มันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนแรงๆมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง สร้างผลมงหลังคาบ่อนจอดรถเลยพี่น้องแล้วพาเล่นกับเด็กๆแถว เล่นเฮือนเล่นชั้นที่เก่าแหละมื้อนี้กะ ใกล้สิค่ำแล้วแหละ สร้างเพิ่นก็ใกล้สิเมื่อแล้วเพิ่นมาช่วงบ่ายเนาะมื้อนี้ปกติเพิ่นเพิ่นหยุดเนาะเพิ่นมาช่วงบ่ายเพิ่นก็มามุงใกล้สิแล้วแหละพี่น้องหลายๆเติบเลยเนาะเวลามุงหลังคาขึ้นมาก็คือคือว่าก็คือเนี่ยได้อพี่น้องตอนทันมุงจังได๋เนาะ ไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มุง หลายเติบเลย มาพี่มิวกี้มาพี่แพ้ว โอ้สร้างขึ้นหลังคา พี่มาอยู่พี่ ไปเปิดไปเบิ่งดู มิวกี้มิวกี้ มิวกี้ อีลังเฮือนพุ่นบริปิด มิวกี้ สบายดี สบายดี ไปม่วนบ่ไปชิโนฮะ ม่วนบ่ไปชิโน ม่วนบ่ น้องพลอยใส่เพิ่นนอนเนาะพี่น้อง <coughs> มื้ออื่นผู้บ่จักแกงให้ได้เท มื้ออื่นมุงแล้วน่าจะเทเนาะ มื้อฮื้อพุ่นแหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆหลังจากที่เบิ่งไกลๆให้เบิ่งพูนทางหน้าเบิ่งรวมๆเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีป้าลุงดู พี่ทางพี่ บ่เห็นได้ นั่งลงดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า ยังหมด
สี่ปีขึ้นหลังยังโตสำนิก้อยนี่แหละ มาปีนี้ชุง
ฟ้าสูงกว่าเจ้าได้
มาปีนี้ชุงยกเยกมาปีนี้
เขาสูงกว่าเจ้า
สี่ปีขึ้นหลังไปเบิ่งแน่ไล่สดค่ะ เห็นไหนเนี่ยกระจอดอยู่
เออนั่นแหละ เขาก็บอกแหละ
กระจอดอยู่ บ่ได้เห็ดเต็มมันพื้นที่หน้าบ้านได้แค่นี้ผู้ ทางกกอ่ะนะป้าไว้ ทางกกมองไม่ป้าไว้เห็ดแต่มาทางนี้เฉยๆเนาะ บ่ได้เต็มช่องห้อง เพราะว่าถ้าเต็มช่องห้องมันต้องใส่งบหลายอีกนะพี่น้องเอ้ย เอาพอประมาณ ยังบ่ได้ทาสีบ่ได้ซื้อสีมาให้เพิ่นทาเหล็กให้เลยกระป๋องน้อยๆห้อยต่อห้อยหยังนะ จริงเพิ่นเฮ็ดลายบ่อนเลยนี่ค่ะแต่ว่า ค่ำๆแล้วเพิ่นจะมาโฮมกันเนาะ บางเทื่อเพิ่นบ่ได้โฮมอยู่นี่เพิ่นก็ออกไปโฮมอยู่ทางนอกเพิ่นมองเพิ่นเฮ็ดพุ่น เพิ่นเฮ็ดประมาณสามคนอยู่นี่นะ หลังจากที่มุงเรียบร้อยเทพื้นเรียบร้อยก็เอาผ้าบางแสงพี่น้องมาขังมาอ้อมไว้ แดดส่องยามมื้อเช้าเด้ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเนาะจังหน่อย เบิ่งไกลๆกับประมาณนี้เนาะพี่น้อง เห็นแต่รถมิวกี้ ประมาณนี้ สีเฮือนก็มืดมืด เบิ่งใกล้ๆคืออยู่ได้เฮือนเบิ่งใกล้ๆหัน มันแหยะมันแตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง น้องพลอยใช้นอนหลัดแรงดึกๆนี่ ชี้สินอนดึกอยู่มื้อนี้ค่ะ ใครแต่ยามแรงเนาะยามยามพลยามยังโฮกเหือแล้วก็ดินก็ เบิ่งว่าสิคือแบบ แห้งแปรนแบบนั้นอยู่ได้ ยามแรงลมบ่เบียบบ่เบียบ กล้องค่อยบ่ค่อยงามมันเป็นเงียบๆเงียบๆเงียบ โตหินอ่อนออกก็ก็ ก็บ่ห้อมบ่ได้กว้างอยู่ กว้างเติบอยู่ เป็นหูกงป่งเลย เป็นหูกงป่งเลย ชี้บ่หัวบ่วะ เป็นหูคู่อันแท้เนาะ อ๋อโตแม่นเฮือนนี่บ่รอดเลยนี่ ตกวงนี่เนาะ ใส่ขา พอโต โหดแท้นี่ มันได้เบิ่งตอนเพิ่นนะโห โอ้ คันมุงเฮือนนอนบ่รอดได้นี่ อันนี้ก็สิบ่รอดก็ได้นี่ หัวห้ำรถเนาะ ยังประมาณ สามแผ่นบ่หรือสองแผ่นนี่ ตกไม้ เดี๋ยวน้องไปใส่ให้ ได้เนาะ งอบ่หลายปานใด กงมีก็อยู่นี่รอดไป บัดแล้วเขาจะเอาดอกไม้มาปลูกบัดนี้ปลูกแถวนี้ ดาวเฮืองปลูกมันเต็มเบิดนี่ วันเพิ่นบ่ได้เทกันเปื้อนเทพื้นดิเทไปแต่ข้าหัน มันหัน นี่ ปลูกดอกไม้ใส่รดน้ำ ให้เป็นสวนดอกไม้เลยนะวังนี่นะ แนมไก่สิบขวด กับประมาณนี้แหละมองจอดรถกันเลย บัดต้นเทพื้นเทยังเรียบร้อยพอเด็กๆมันยังสิเป็นตาลิ่นของเด็กๆได้ เป็นมองลิ่นของเด็กๆนะพี่น้องเอ้ย เสียอย่างเดียวนี่แหละ มุ้งเป็นหูหลาย ก่อนไม่ได้เบิ่งตอนเพิ่นมุง เล็กมันน้อยๆนี่นะ เล็กน้อยๆน้อยๆหนึ่งขนาดสร้างตัวน้อยๆขึ้นไปยัง นุ่นเนียนนุ่นเนียนเลยเด้ อ๋อมึงเด้อเห็นบ่พี่น้องหู เป็นหูจงปง แล้วเป็นหูโอ้เป็นหูลายแล้วนี่ โอ้ตัว เห็นแล้วนี่ ตรงนี้จะพ่อเราเห็ดบุมบอมบุมบอมอยู่ โอ้เดี๋ยวไปข้างในบ้างเห็นบ่ เป็นหูเลย โอ้บุมบอมบุมบอม อ๋อต้องหน้าบ้านกดินปิว โอ้ เป็นต้นนี้ผัดบได ต้นนี้ค่ะก็จะเห็ดนะอยุตัวนี้ค่ะ แน่นอนอยู่บ่เห็นได้หู ต้นนั้นมีแต่หู หุงสุกละ มาหุงเรืองละเพิ่นมาจะหน่อยจะให้เพิ่นเอา เพื่อนมีแต่เฮือนได้นี่นะทางในบ่ได้มีอันโซฟอกโซฟาบ่ได้มีอันเบาะหนังเบาะหนึ่งหยังได้ เฮือนเป็นแปลนนี่มีแต่เสื้อผ้า กับเสื้อหน้าเสื้อนอน บ่รอดหัวโจกๆโลดนี่ เบิ่งคักเลย ยังบ่ได้เทพื้นใช้กันยังบ่ได้บกว่าเทแต่เสามันช่วงยามแรงๆมันสิงัวหลายๆปล่อยเลยเด้ถ้าพี่น้องช่วงนี้เนาะ ปล่อยทำธรรมชาติ อัน กระเบื้องนะก็หัวคือกันได้หัวบอนท้องบอนแหละแต่ว่ายังใคร หลายปีแล้วสองสามปีแล้วมันหัว เฮือนตัวนี้นะ ตัวนั้นหาบ่หัวแต่ตัวนี้หา เฮือนหลดเนี่ยบ่เรือเป็นหูกงโป่งกงเป่ง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะ ขอจบคลิปเอาไว้เช่นนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับในคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดี ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะแล้วก็เบิ่ง คลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ สำหรับเงินหลุดเฮากับมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้ ใกล้สิแล้วแหละบ่เกินสองมื้อก็เรียบเรียบร้อยเนาะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย